มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะให้แนวทาง4นอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่นำไม่สนับสนุนเรื่องการลงทุนนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงของท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ มาฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะทุกคนสี่สาวน้องน้อยของเรา เฉพาะกิจมาอะไรเอ่ยนะคะ เราก็มาเหมือนกันนะคะมาศูนย์ พิเศษมาศูนย์นะทุกคน ปกติก็คือหลุดไปเลยหลุดโลกไปเลย VIP ก็มานะคะมาอะไร ไม่มา นี่นะคะไม่มานะคะ ได้แค่2หน่อยเท่านั้นมันเอ๊ะมาได้มาดูว่าแก้ตัวใหม่นะคะ ครับผม มีเข้ามีหลุดนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการตามนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อจ้า มาวันนี้ได้ยังล่ะพี่น้อง วันนี้มีวิน6ตัวเนี่ยเอา5ตัวพอแล้วกัน4 2 0เอา7ออก จริง ที่จริง อยากให้วินแค่4 4 2 3เอ้ย4 4 2 0แค่นั้นเองนะเนี่ย จริง ไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาวัดดวงนะทุกคน หนูว่าวัดดวงนะวันเนี้ยตัววินวัดดวงนะตัววินอะแต่ว่าอันนี้เอามา วิ่งรูดจ้าวิ่งรูดอะไรอะ โพยอยู่ไกล
ไอ้สายแปดเอาไปแดกแล้ว สายแปดไว้กินแล้ว
อะไรคะพี่ตัง
อะไร
เป็นเซลเป็น
ยืมแก๊สได้ไหม
อะไรนะ42ไม่หยังเกาะมุเจ้า ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ18 12 15อันนี้ให้5ตัวนี่เหมือนแบบ
ทำถังพัง
เหมือนบางคนเขาจะวิน3ตัวไงแต่นี่หนูจับให้แล้ว พูดด้วยไม่ได้ตอนเนี้ย อันนี้เรื่องจริงนะกำลังอัดวิดีโออยู่
ไม่พูด
ไม่ต้องพูด <laughs> บ่ต้องว้าวเด้อว่าซั่น ไม่ให้พูดค่ะ พูดบ่ได้2 3 4 1 2 4เอาล่ะเอาล่ะ นะ พี่น้อง นะจ๊ะประมาณนี้
ตอนนี้ปิดคนนี้ปิด
1 2 4
แต่ไม่การแซม
2 3 4 3อะไรนะ3 4 1 3 4 1เหรอ ไม่รู้ก็วนๆอยู่เนี่ยทุกคน <laughs> เอาเด่นเด้อค่ะ อ่ะแค่นี้เอง นะครับผม ฟันสี่นะคะฟันสี่ ตัวปากกาสีเหลืองนี่คือเน้นนะทุกคน21ต้องมี27นะแต่ว่ามีฟันรูด2แล้วนะคะถ้าไปแล้วมันจะเยอะเกินไปนะทุกคน2 1 3 4 1 4นะคะเด่น นี่แค่นี้เองฮานอยนะคะนี่ ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะให้เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ นะฮะผม โปรดใช้วิจารณญาณในการตามนะคะ ถ้ามา31อีกคือฮานะทุกคน31อยู่บนนี้นะอยู่ในตารางแล้วนะคะ นะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ